ฝันมาหลายปี ตั้งใจมั่นหมายว่าจะจัดงานวัฒนธรรม ซึ่งท่านผู้อำนวยการสำนักแสดงทั้งหมด สิบเจ็ด รายการ ซึ่งได้รับความกรุณาสองรถบัส นะครับ แล้วก็ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับ ก็นำมาเช่นกันนะครับ แล้วก็มีมหาวิทยาลัยราชภัฏความสำนึกในความเป็น ชาวล้านนาโดยสมบูรณ์นะครับ
วิทยาลัยราชภัฏลำปางจึงได้จัดโครงการข่วงวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านศิลปะวัฒนธรรม
แล้วก็อนุรักษ์ไว้ส่งเสริมไว้เผยแพร่ไว้ให้เกิดแก่อนุชนรุ่นหลังและ ในส่วนของท้องที่ต่างๆเพื่อเชื่อมโยงกันต่อไป เมื่อสักครู่นี้ใครได้ฟังเสียงเพลง ผมจะเรียกว่า มหกรรมคอนเสิร์ตได้ไหม
ครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้ตีกลองสะบัดกลองบูชานะครับเพื่อเป็นการเปิดงานครับกราบเรียนเชิญครับ ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่าน ครับและลำดับที่เก้านะครับขอเชิญตัวแทนจากโรงเรียนมัธยมวิทยาครับ ครับและขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆมหาวิทยาลัยทุกๆโรงเรียนด้วยนะครับที่ได้นำนักเรียนและนักศึกษานะครับเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย